สวัสดีกันอีกแล้วนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง VITMIN อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็คลิปนี้นะ ผมก็จะมาพูดถึงเรื่องนกกระจิบกันนะครับ ก็มีน้องๆหลายๆคนบอกกันเข้ามานะครับ เกี่ยวกับความสามารถของนกกระจิบนะครับว่าทำอะไรได้นะครับ ก็ จะเรียกว่าความสามารถได้ไหม คือมันก็แทบจะไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะสำหรับความสามารถนี้นะครับ ก็คือการแสดงท่าทางหรือว่าอารมณ์ของเจ้านกกระจิบนะครับ เวลาที่ตัวละครเราเนี่ยแสดงท่าทางนะครับ เจ้านกกระจิบเนี่ยมันก็จะแสดงท่าทางด้วยนะครับ ก็คือ น้องๆเห็นปุ่มตรงนี้ไหม มันจะมีรูปหัวตัวละครอยู่ฝั่งซ้ายนะครับ เห็นไหมครับ เนี่ยกดเข้าไปนะครับ มันก็จะเป็นวลีต่างๆนะครับ เราสังเกตหัวข้อด้านล่างตรงนี้นะครับ ที่มันเป็นการแสดงท่าทางของตัวละครนะ เรากดไปสักหนึ่งอย่างนะครับ เห็นไหม เจ้านกกระจิบมันก็จะแสดงท่าทางด้วยนะครับ นี่รูปงง เขาก็จะเป็นรูปหัวใจเนาะ <laughs> ไม่รู้ว่าสลับกันหรือเปล่านะครับ อันนี้คือเศร้า เศร้าเขาก็ ตอนนี้คือผมมีนกแค่2ตัวนะ นี่ เวลานี้คือกำลังจับนกกระจิบอยู่นะครับ ไม่ได้จับหรอกก็คือ จะหาขนนะครับ ขนเนี่ย คือต้องการเพื่อที่จะไปทำลูกศรนะครับ เพราะว่าจะต้องไปจัดการบอสมังกรนะครับ ก็เลยต้องการลูกศรนะครับ เนี่ยลูกศรตัวเนี้ย จะต้องหาขนนกมาทำนะครับ ก็เลยคิดได้ว่าโอเค เรามาทำคลิปสั้นๆเกี่ยวกับนกกันอีกสักหน่อยนึงละกันนะครับ ก็ นี่เลยนะคือความสามารถของนกอีกหนึ่งอย่างนะครับ ถ้าเราอารมณ์โกรธ ก็ ไม่รู้สินะ <laughs> มันเป็นเหมือนแบบ ก็ ท่าทางของเขามันก็ไม่ ค่อยมีอะไรนะ แค่กระโดดขึ้นมาเฉยๆนะครับ เนี่ยบางตัวก็เป็นรูปหัวใจ บางตัวก็เป็นรูปงงเนาะ เนี่ยตัวนี้งงนะครับ นี่เห็นไหม <laughs> หัวใจ ก็ตามนี้นะครับสำหรับ ความสามารถของนกกระจิบนะครับ ก็คือเขาสามารถที่จะแสดงท่าทางได้นะครับ เวลาเราแบบ แสดงท่าทางให้กับตัวละครของเราเนาะ นกกระจิบก็จะทำตามนะครับ โอเค คลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้น้องได้นะครับ เดี๋ยวผมขอตัวไปจับนกต่อก่อนนะ ก็คลิปนี้ก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ ก็ขอบคุณที่รับชมคลิปครับ ขอบคุณครับ